รดน้ำผักยามมื้อแลงครับ ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ เราใกล้ๆ หม่องอยู่หม่องเซานี่แหละครับ มีหม่องเป็นตะหม่องได้พอปลูกก็ปลูกไว้ นี่ก็ไปเดิ่นหน้าเถียงครับ เดิ่นหน้าเถียงหม่องอยู่หม่องเซานั่นล่ะ พอเรียบๆ ไว้ ลงมาใต้สุดแล้วครับ ใต้สุดของพื้นที่ พื้นที่ก็ยับขึ้นไปเทิงพุ้นก็เป็นเนิน เป็นเนินคล้ายๆ ขั้นบันไดนี่แหละครับ เพราะว่าดินมันถูกออกหลาย นี่ครับ มาปลูกครับ ปลูกไว้แต่ปีกายนี่แหละ ซุมพืชอันอายุสั้นหรอก เป็นดอกไม้ เป็นหยังก็ปลูกแซมกันไป ทั้งผักหอมเปรย์ ผักอีตอกอีตู่ ปลูกสลับแซมๆ กันไปครับ ดอกไม้ก็พอได้ชม พอได้คลายเหงา เป็นสวนผักครับ สวนผักเล็กๆ น้อยๆ ของสองเฒ่านี่นะครับ อยู่นำกันสองคน ปลูกไว้ หาพี่หาน้องมาก็พอได้แบ่งปันให้นำ บ่ทันได้เต็มครับ พืชอายุ พืชอันยืนต้นบ่ทันได้หลาย วันนี้เป็นต้นบักนาวครับ ต้นมะนาว แซมๆ ต้นกล้วย คงได้ต้นเดียวบ่ ปลูกยากยาก ยากแต่ละก็ได้ ก็เป็นกล้วยดิก กล้วยดิกเอาไว้แต่เฮ็ดนานี่แหละครับ บ่ได้จ้างเพิ่น แม่มามานมันก็นอนอยู่หั่นล่ะ มันได้มีคอกให้อยู่ มันได้มีสังกะสีแอบเฮ็ดคอกให้อยู่ บัดตกแล้งให้เฮ็ดคอกให้ ว่าซั่นเอาผ้าใบกางไว้ให้ ปลูกถิ่มไว้นะครับ ก็มีงัวมีควายก็บ่หลาย มันอยู่เป็นสวนเนาะ ทั้งเทิงพุ้นก็เป็นของพี่สาว เป็นสวนก็คือกัน นี่แหละครับ เป็นโพนน้อย ต้นบักมี่ ต้นมะเขือ บักมี่เนี่ย พืชยืนต้นมันกำลังสิเติบโต แล้วก็มาลงใหม่นะครับ ลงใหม่ ฝนตก เบิ่งหน้าฝนมา เป็นผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ คือปลูกไว้จะได้ใส่ลาบใส่ก้อยใส่หั่นใส่นี่นั่นล่ะ บ่ยาก ออกมาทางหน้าบ้านกับหน้าเถียงก็แม่นหาเด็ดกินโลด พริก พริกก้นสั่นบ่ บักพริกอันนี้ พริกก้นสั่น ก้นมีหลายพันธุ์ บักพริกก็ได้ ปลูกถิ่มๆ ไว้ เอาขี้ฝุ่นขี้ฟอยมาปลูกบำรุงดิน ต้นบักเบนบ่นี่ ปลูกไว้หลายแล้วก็ลืม บักเบน ดอกผักหอมเปรย์ เป็นดอกกากา ใส่ต้มใส่แกงแซ่บๆ หอม ขาดบ่ได้ครับ ผมมัก กับผักชีลาวอันหนึ่ง ผักชีลาวปลูกบ่ค่อยได้ ปลูกแล้วเพิ่นก็บ่อยากงามปานใด เป็นนำดินบ่ ยังว่าอยู่ แปลงดินไว้ แล้วก็อ้อยคั้นน้ำครับ สั่งเพิ่นทางเน็ตนั่นน่ะ เอามาปลูกไว้ ไว้จะเอาพันธุ์มัน ไปขยายพันธุ์มัน ขยายคันถอกคันแท้ไว้ ยับไปพุ้นครับ โอ้ ยับไปพุ้นครับ ผักกาด ผักกาด ไปกินกับป่นกับแจ่ว หน้านี่ ป่นปู ป่นปลา ป่นกบ ป่นเขียด บ่ได้ออกมาหยิบมาเล็ม ผักกาด กาดหิน ส่วนมากอีสานก็มักผักกาดหิน แซ่บๆ ผักกาดหินเวลากินกับก้อยกับลาบ อันนั้นก็สิบ่แม่นผักกาดหิน ต้นเชือกกัน ต้นนี้ก็ว่าสิไว้แต่เฮ็ดฮ่ม ว่าซั่น หาได้เฮ็ดตะแค นั่งชมบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาเนี่ยว่าซั่น หม่องแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่หั่น หดอยู่หั่นก็เป็นป่ากระเจียว แถวกระเจียว อันนี้มะขามส้มตรงนี้ ขามส้มเขาปลูกไว้อีก 2 ปี 3 ปีก็สิบ่ได้กินหมากอยู่บ่ ผักก็ปลูกใส่กระถางไว้ ผักแป้น บ่งามปานใดดอก แป้นก็ได้ ขยายไปทางสาน้อยอยู่ ซุ้มผักแป้นก็ได้ กล้วยก็บ่ค่อยได้ซื้อ เราไปขอพันธุ์นำเพิ่นครับ ส่วนมากขอกัน ขอคนขอหยังก็มาขยายพันธุ์เอา กล้วยต้นนี้บ่แม่นกล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมเมืองเลย กล้วยหอมเมืองเลย ขอเพิ่นมาตั้งแต่ปีกายนี่ล่ะ ก็สิย้ายมัน ก็ขยายออกมาได้หลายต้นแล้วล่ะ ก็สิลงมาก็เอามาปลูกพร้อมมาอยู่เลย ลงมาอยู่สี่แปลงนี่ก็เอามาปลูกเลย ก็นี่สิเป็นชุดสองเอาละ เป็นชุดสอง ปลูกหาก็คนปลูกครับ จนเป็นปล่อยให้ว่าง เพราะมันเป็นหนาเถียงนา เป็นนาหม่องอยู่นะครับ กำลังสิเริ่มลงพืช ใช้ก็ใช้ควายเหล็กนะครับ เฮ็ดเป็นพันหมด ควายเหล็กมันบ่ค่อยมีแฮงปานใด ปีบางหั้นก็ใช้ ได้เอารถใหญ่เพิ่นมาไถขุดให้ เปิดหน้าดินเนี่ย เพราะมันแข็งคัก ข้าวใกล้สิบ่เกี่ยวแล้ว เหลืองกล้วยแล้วข้าวก็ได้ กล้วยแล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ ไคอยู่ปีนี้ครับ ปีกายนี่ก็บ่ได้ข้าวปานใด ได้ข้าวบ่พอกินดอก มาปรับปรุงบำรุงดิน นี่น้ำก็ปล่อยมาจากเทิงพุ้นล่ะครับ โอ้ ทั้งพุ้นล่ะ ทั้งสวนไผ่พุ้นล่ะ ให้เป็นแปลงไผ่พุ้นล่ะ หน้าเถียงนี่ก็ปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งสองต้นนี่ บ่อยากให้มันงำ พวกพืชสวนครัว ผักสวนครัว บ้านเพิ่นมักดอกไม้ เพิ่นก็ปลูกแซมไปนำ ปลูกแซมไปนำสวนผัก ผักข่า ขิง ตะไคร้นะ ผสมผสานกันไป อยากหยังก็พอได้เด็ดกิน คนกิน สับกินครับ คลิปนี้ก็คงสิอำลาพาจากกันกับดอกไม้งามๆ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อ พาชมสวนมื้อนี้